ครับ สวัสดีครับ ผมนายกิติศักดิ์เข้าครอง วันนี้ผมได้เอาพระซุ้มกอดำนะครับ ลายกนกมีบัวเล็บช้างนะครับ ที่มีการสร้างมีอายุมากกว่า เจ็ดถึงเจ็ดร้อย ปีถึง แปดร้อย ปีนะครับ เอามาลงให้ เอฟ ซี ได้ปรับรับชมนะครับ พระซุ้มกอดำกำแพงเพชรนะครับ ว่าการเปลี่ยนแปลงของการที่มีอายุมากกว่า เจ็ดร้อย ปีถึง แปดร้อย ปี ว่าพระนี้จะตกผนึกมีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพนะครับ แล้วก็มีคือกายภาพของท่านจะมีการยุ่ยย่อยสลายเสื่อมสภาพมากน้อยขนาดไหนครับ แล้วก็มีการเหี่ยวหดแห้ง มีการหนุบนุ่มนวลตามากน้อยขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวผมจะลงขยายในกล้อง หนึ่งพันหกร้อย เอ็กซ์ ให้ดูนะครับ พระนี้การเผานะครับ ใช้เป็นเนื้อเนื้อดินละเอียดผสมว่านเกสร แล้วก็มีน้ำส่วนผสมนะครับ แล้วก็เอาไปกดไปคลุกเคล้ากับมวลสารศักดิ์สิทธิ์ของท่าน แล้วก็มากดลงบล็อกแม่พิมพ์แล้วครับ แล้วก็เอามานำไปผึ่ง ผึ่งเสร็จก็เอาไปเผา เผาครับ เผาเผาแล้วก็มีออกมามีหลายสีนะครับ มีสีเขียว มี มีสีดำ มีดำหม่อย มีสีดำออก แล้วเขียวออกดำๆเขียวหม่อยๆ ออกเขียวๆหน่อยๆนะครับ แล้วมีสีดินอิฐนะครับ สีดิน สีดินสีส้มนะครับ สีดินอิฐนะครับ แล้วก็สีแดงนะที่คือสีคล้ายๆครับ คล้ายๆนะครับ แต่เรามาสโคปเราจะรู้ว่าสีนั้นออกจะออกเป็นสีลักษณะแบบนั้นนะครับ แต่เราดูด้วยตาก็อีกแบบสีหนึ่งครับ แล้วคนในบางองค์ก็สีไม่สม่ำเสมอครับ มีดำ มีแดง มีส้ม มีหลายสีนะครับ นะครับ เราก็จะมาดูด้วยกันครับว่าเราดูการเปลี่ยนแปลงอย่างเดียวครับ ไม่ต้องมาดูพิมพ์ทรงครับนะครับ เพราะพิมพ์ทรงสมัยนี้ทำได้เหมือนนะครับ เราดูคราบเก่าอย่างเดียวของเก่าโบราณต้องดูดูความเก่าดูครับ คือการดูการเวลาอย่างเดียวนะครับ นะครับ เราวันนี้เราจะดูพระกุ ให้ท่านดูพระกุดูด้วยตา ให้ท่านดูด้วยตาแล้วท่านก็จะดูเป็นนะครับ นะครับ ครับ คืนนี้เป็นพระซุ้มกอลายกนกนะครับ มีบัวเล็บช้างนะครับ นะครับ สวยงามครับ ดูครับ ลึกมากครับ องค์นี้จะลึกมากครับ จะลึกมากครับ ลึกจริงๆนะครับ องค์นี้จะลึกมากครับ ดูกับการลึกของเนื้อพระนะครับ ดูครับ ลึกองค์ทรงลึกนะครับ นะครับ แล้วก็ ก็มีการ มีการเผา เผาก็ไม่ได้ที่ครับ มีดำมีแดงอยู่นะครับ นะครับ นะครับ แล้วด้านหลังก็จะเป็นลาย ลายเป็นหลุมๆนะครับ ลายลูกกระบาดนะครับ สวยๆนะครับ นะครับ แต่บอกว่าพระที่เราดูดูกันครับ เดี๋ยวท่านจะเห็นว่าเนื้ออย่างเงี้ย เนื้อดำ พอผิวนอกเขาหลุดออกไปครับ ผิวนอกเขาหลุดออกไปก็จะเป็นสีออกเทาๆไหมครับ สีเทาๆไหมครับ เห็นครับ ก็จะเทา นวลตานะครับ จะมีเทาๆไหมครับ พอเขาเทาๆแบบแบบนี้แล้วใช่ไหมครับ ทีนี้เราไปดูสโคปมันจะเป็นแบบไหนนะครับ แล้วก็ดูความหนาแน่นของพวกคราบขาวนวลเทาที่จับจับอยู่ในเนื้อพระนะครับ นี่ครับ สวยงามครับ องค์นี้จัดว่าสวยงามนะครับ ดูพระเกศท่านสวยมากครับ ม้วน ม้วนผมนับสวยนะครับ เป็นบัว เป็นดอกบัวนะครับ นี่ครับ ดอกบัวตูมนะครับ เป็นดอกบัวสวยงามมากครับ ดูครับ ดูครับ นะครับ สวยงามทุกนะครับ นะครับอันนี้นี่สำหรับคนดูรูปทรงพิมพ์นะครับ พิมพ์นี้จะจัดว่าสวยมากครับสวยสวยงามมากครับ นะครับ ก็มีการการกร่อนนะครับ การกร่อนขององค์พระเป็นหลักธรรมชาตินะครับ อายุการเวลาถึง เจ็ดร้อยถึงแปดร้อย ปี ต้องมีการเสื่อมสภาพของเนื้อพระนะครับ มีการกร่อนนะครับ ถ้าไม่มีคือแปลว่าพระนั้นขึ้นสร้างขึ้นมาใหม่นะครับ เป็นหลักธรรมชาตินะครับ ครับพระนี่ต้องหนุบนุ่มนะครับ นวลตานะครับ ยิ่งเป็นสีอย่างนี้ครับ สีออกดำดำแล้วก็เขาก็หลุดหลุดลุ่ยออกไปครับคือผิวดำผิววันหน้าของสีดำหลุดออกก็จะเป็นข้างในจะเป็นสีเทานะครับ ก็จะสวยครับดูครับ สวยหนุบเดี๋ยวเราจะสโคปด้วยครับ นวลตาครับหนุบนุ่มนะครับ ดูครับนี่คือเรามาดูการเวลานะครับเขาจะมันหนุบนุ่ม พระนี่แห้งมากนะครับ แห้งมากนะครับ แห้งมากแต่เราก็สโคปด้วยไฟส่องเข้าไปนะครับ จะได้เห็นว่าความความแห้งนะจะคือนวลตานะครับ นวลตามีการเสื่อมสภาพนะครับ ดูครับ ดูครับ นี่คือการเวลาของพระเก่าโบราณนะครับ มีหลายสีใช่ไหมครับ คือเขาเผาไม่ได้ที่นะครับ คือการเผาก็คืออย่างนี้ครับ พระทำด้วยมือ handmade นะครับ คือเผาด้วยมือเป็นลักษณะนี้นะครับ นี่ครับ ดูการเวลาดูครับ สีไม่เท่ากันนะครับ นะครับ สีออกสีสีเทา คือด้านผิวนอกผิวดำก็หลุดไปแล้วครับ หลุดออกไปแล้ว คือการเวลาต้องเหี่ยวหด เหี่ยวหดเปลี่ยนแปลงกายภาพนะครับ เป็นหลักธรรมชาติอยู่แล้วครับ พระเก่าโบราณนะครับ ครับ สวยงามไหมครับ นี่ครับ ทีนี้เราก็จะดูด้านด้านด้านข้างนะครับ ด้านข้างนะครับ หรือข้ามข้างนะครับปื๊ดนะครับ ดูครับ จืดนะครับ สวยครับ ดูครับ หนุบนุ่มครับ หนุบนุ่มมากครับ แล้วก็ในซอกก็จะมีคราบกรุคราบขาวนนเทาอย่างเห็นครับ เห็นไหมครับ จะล้างยังไงก็จะไม่เห็นหมดนะครับ จะเห็นอยู่ในคราบมันๆนะครับ คราบขาวๆนนเทาติดอยู่ในตามซอกนำลุมนะครับ ต้องมีนะครับ ต้องมีนะครับ คราบเก่าคราบกรุนะครับ เนี่ยครับ อีกด้านข้างพลิกมาครับ นี่ครับ จะมีคราบเขาคราบคราบคราบเขานนเทามีครับ เห็นไหมครับ เล็กๆน้อยๆนะครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ คราบเขานนเทานะครับ นี่ครับ เป็นหลักธรรมชาตินะครับ ต้องเห็นต้องมีนะครับ ถึงจะล้างยังไงก็ต้องออกก็ต้องเห็นนะครับ ก็ต้องมีมีให้เราเห็นบ้างนะครับ เห็นไหมครับ นี่คือหลักธรรมชาตินะครับ ทีนี้ก็ ดูด้านหลังครับ ด้านหลัง นี่ครับ เห็นไหมครับ สวยงามครับ เห็นไหมครับ มีคราบดิน คราบดิน คราบกรุนะครับ ภาพ ที่ติดอยู่ในร่องนะครับ เห็นไหมครับ นี่คือเราดูการเวลานะครับ ดูการเวลาของของของเนื้อพระนะครับ เราไม่ไปดูพิมพ์ทรงอะไรมากนะครับ เราดูเนื้อการเวลาไหมครับหนันดำๆพระเขาเขาเผาสีดำเขาจะมีการ หลุดลุ่ยออกมาครับ เสื่อมสภาพแล้วก็จะมีเนื้อจะเป็นสีเทานะครับ เห็นไหมครับ เป็นธรรมชาติอยู่แล้วครับ หลักธรรมชาตินะครับ การเวลาต้อง เจ็ดแปดร้อย ปีนะครับ ดูครับ ทีนี้เราจะมาสโคปดูนะครับ ครับตอนนี้เราสโคปด้วยกล้อง หนึ่งพันหกร้อย เอ็กซ์ นะครับพระนี้เนื้อแห้งมากครับแห้งเหี่ยวหดนะครับ ก็แม้แต่ผิวผิวดำๆยังมีการ เสื่อมสภาพหลุดลุ่ยออกไปนะครับนะครับเราจะสโคปนะครับแต่นี้เราก็ดูเนื้อครับเนื้อเนื้อดำนะครับแต่ว่าผิวนอกดำๆคือหลุดออกไปครับคือเขาเก่าการเวลาครับเห็นไหมครับเดี๋ยวก็จะมีคราบดำๆติดอยู่นะครับเห็นไหมครับแล้วก็พระเนื้อจะหนุบนุ่มนวลตานะครับนี่เขาเรียกหนุบนุ่มนวลตาครับเห็นไหมครับ นี่คือหนุบนุ่มนวลตานะครับนี่ก็คือการดูภาพกุนะครับนี่คือธรรมชาตินะครับธรรมชาตินี่จะมีคราบเก่าที่ติดอยู่ในพระเนตรนะครับร่องพระเนตรนะครับนี่ครับนะครับ นี่คือธรรมชาตินะครับ เพราะพวกนี้การเวลาพวกนี้คือของลอกแบบทำไม่ได้ครับเขาถึงไม่กล้าทำครับคือคือคือคราบขาวนวลเทาพวกนี้พวกเราก็คราบเก่าพวกการหลักธรรมชาติพวกนี้จะหนุบนุ่มนวลตานี่ครับนะครับคือหลักธรรมชาติของพระกรุนะครับ นี่ครับหนุบนุ่มนวลตานะครับพระเพราะเขาเป็นดินละเอียดนะครับดินละเอียดผสมว่านนะครับเกสรนะครับเห็นไหมครับสวยงามครับเห็นไหมครับหนุบนุ่มนวลตานี่นะครับ ดูไหมครับเขาจะหนุบนุ่มนวลตาจริงๆเลยนะครับไม่ใช่แบบดูแบบว่า นี่ครับหนุบนุ่มนวลตานะครับนะครับ ครับตรงไหนมีดำๆก็ยังมีอยู่นะครับคราบดำๆครับเพราะเขาเป็นซุ้มกอดำนะครับแต่ว่าเขาคือเขาเลอะเหิดคือหลุดลุ่ยออกไปครับนะครับนี่ครับ เนี่ยดูดูพระดู ดูพระเกศท่านครับสวยงามมากครับดู ดูนุ่มมากครับดูครับสวยครับดูครับ ดูสวยครับดูครับดูครับ สวยครับขยายครับลึกครับจะเห็นจะได้เห็นเม็ดเห็นเห็นเห็น เจอแคลเจอแคลไซต์ทับถมหมดแล้วครับแคลไซต์พวกนี้คือพวกคราบขาวนวลเทาครับเห็นจุดแดงๆนิดๆครับเห็นครับ แร่ดอกมะขามเพียงนิดเดียวเองครับ แทบจะไม่เห็นเลยครับคือความหนาแน่นของของแคลไซต์พวกคราบขาวนวลเทาทับไปหมดแล้วครับ นะครับสวยงามครับดูครับ เนื้อนี่องค์นี้สวยมากครับจัดว่าสวยครับดูครับ สวยมากครับจัดว่าสวยมากครับเนื้อเนี่ยเป็นเนื้อที่ถูกต้องตามตามสูตรนะครับเห็นไหมครับนี่ครับนี่คือความหนาแน่นตกผนึกนะครับคือของแคลไซต์ครับดูครับนี่ครับจับตัวเป็นก้อนนะครับนี่คือการเวลาอย่างเดียวครับนี่เขาดูตรงนี้ครับ การเวลาถ้าเราดูอย่างอื่นไม่เป็นเราดูตรงนี้เลยครับ นะครับดูในเนื้อพระครับเนี่ย เนื้อพระสวยมากครับเนี่ยสวยครับดูครับ สวยมากครับดูครับ สวยมากครับนี่ครับ หนุบนุ่มไหมครับ แล้วท่านจะหนุบนุ่มนะครับนะครับเพราะว่าพอผิวนอกหลุดออกไปแล้วเราก็ดูได้นะครับคือผิวนอกเขาหลุดไปแล้วนะครับ ผิวนอกหลุดออกไปแล้วก็จะดูเห็นงามสวยนะครับทีนี้ตรงไหนที่มีแร่หน่อมะขามครับบางองค์ก็มีมากมีน้อยนะครับนะครับอันนี้เขาดินเผาดำเขาจะเห็นเขาจะไม่ค่อยเห็นแดงมากนะครับ นี่ครับเห็นสีประมาณนี้ครับเพราะเขากลายหมดแล้วครับเพราะถูกความร้อนนะครับเนี่ยครับเห็นไหมครับเนี่ยพวกแร่หน่อมะขามจะนิดๆหน่อยๆครับนี่ครับ นะครับ โอ้ขึ้นความชื้นนะครับดูครับ มีเปลี่ยนแปลงหลายสีนะครับดูครับ นี่ครับ ธาตุของดินนะครับ สวยงามครับดูครับ จุดไหนก็ดูสวยหมดนะครับผ้าเนื้อนี้สวยงามครับนุ่มดูครับ นุ่มนวลตานะครับโอ้เห็นแล้วครับแร่มะขามนี่ไงครับเห็นแล้วครับ นี่ครับแร่มะขามจะเป็นสีครับถ้าสีดำเขาจะเขาจะเป็นสีแบบนี้ครับ นี่แร่มะขามไหมครับเนี่ยนี่ครับเห็นแล้วครับ นี่ครับ นี่ครับในการเปลี่ยนแปลงของของแคลไซต์ครับคือจับตัวเป็นก้อนนะครับนี่ครับเห็นไหมครับคือการเวลาเท่านั้นนะครับนะครับคือการเวลาเท่านั้นนะครับที่ขึ้นได้ขนาดนี้ครับ จุดนิดเดียวนะครับ เราขยับนิดเดียวก็หายแล้วครับ นะครับแร่หนมะขามครับสวยครับเม็ดเดียวครับ เดี๋ยวพวกนี้ก็ใช่หมดนะครับนะครับเพราะเขาเป็นสีดำนะครับเขาก็ต้องเปลี่ยนเปลี่ยนการเวลาครับเป็นการเวลาครับการเวลา สวยงามครับเนื้อจะหนึบนุ่มมากครับ เนี่ยผ้าซุ้มกอดำ โอ้ยงอกขึ้นมาครับนี่ครับดูการเวลาครับแร่ครับตอนที่เผาครับนี่ครับ ตกผนึกนะครับดูครับนี่แร่ครับนะครับ ก้อนขดเลยครับตรงนี้เขาเทาะออกไปครับ ดูกระเทาะออกไปครับ โอ้มองไม่เห็นแล้วครับเพราะความหนาแน่นนี่นี่กระเทาะใหม่ครับเนี่ย เสื่อมสภาพนะครับดูครับ เสื่อมสภาพครับดูครับโอ้ยเก็บ สวยมากครับดูไว้ครับ พอผ้านี่เขาเสื่อมสภาพก็จะหลุดลุ่ยนะครับเป็นหลักธรรมชาติอยู่แล้วครับ นะครับ นี่ครับทั้งหมดเลยครับเนี่ย แล้วก็จะมีพวกแคลไซต์ทับถมขึ้นมาอีกทีหนึ่งครับนี่ครับงอกทับถมขึ้นมาวันนี้หลุดเขาหลุดไปนะครับเสื่อมสภาพหลุดข้างๆหลุดนะครับ นะครับแล้วมีแร่ดอกมะขามนะครับเด็กปะปลายนะครับเห็นไหมครับ นี่ก็อันนี้ก็หลุดไปอีกแล้วครับเนี่ยเขาก็เทาะ แล้วตรงองค์นี้ต้องเอาหากรอบใส่แล้วครับวางรวมมันก็เทาะกันนะครับ นะครับสวยงามครับดูครับ มันก็สวยมากครับดูครับสีก็เป็นสีเทานะครับดูครับ เนี่ยสีเทาครับสวยครับนี่ครับ เราสโคปดูครับ แร่หนมะขามครับนะครับ สีเขาจะไม่เหมือนสีออกแดงนะครับถ้าสีแดงผ้าเนื้อแดงเขาจะสีดอกมะขามสวยงามนะครับ พอนี้เขาดินเผาเผาเผาในที่ดำครับ ดูด้านหลังนะครับ โอ้ยดูครับ ด้านหลังครับพุนหมดแล้วครับ หลังพุนเรียกหลังพุนนะครับ นะครับ เต็มไปหมดแล้วครับ หลังพุนนะครับ สีเทาครับ เนื้อนุ่มนุ่มมากครับนะครับ เนื้อครับ เนื้อก็นุ่มมากครับนะครับ เนื้อนุ่มนวลตาครับ เนื้อนุ่มนวลตานะครับนี่ครับเขาเรียกเนื้อนุ่มนวลตานะครับ ดูครับ จะมีการเหี่ยวหดแห้งในตัวผ้านี่ก็แห้งมากนะครับ แห้งมากนี่ใช้ใช้ไฟส่องสโคปนะครับ นะครับ ดูครับ สวยงามครับ เราสโคปดูตรงนี้ครับเผื่อมีอะไรให้เราเห็นครับ อ๋อแร่หนมขามมีครับ มีครับ ผุดออกมาครับแร่หนมขามครับผุดออกมาครับ เนื้อนุ่มนะครับ เนื้อนุ่มนวลตาจริงครับองค์นี้ครับ สวยจริงๆนะครับ ครับคลิปนี้จบเพียงแค่นี้นะครับ